ครับสำหรับสกิล Trick Dead หรือ Play Dead เนี่ย เราจะต้องเป็น Novice ที่มี job อยู่ที่เลเวลเจ็ดนะฮะ
Okay.
ถึงขึ้นไปนะครับ ถึงจะทำได้นะฮะ พอมี job เลเวลเจ็ดแล้วเรามาเนี่ยครับ บนซ้ายของพอนเทล่านะครับ เข้าไปในที่ที่เปลี่ยนอาชีพของ Knight เนี่ยฮะ แล้วเดินเข้าไปจนสุดเลยครับ แล้วคุยกับ เอ็น พี ซี ชื่อสมาชิกอัศวินแห่งพรอนพอนพอนเทล่าใส่ที่ไม่ครบ ชื่อเบลมาโอ้อ่านยากมาก เออ คุยไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อืม ครับฟังเขาบ่นไปเรื่อยๆ ให้เราไป ชั้นสองของปราสาทพอนเทล่าไปหาพยาบาลและถามเกี่ยวกับ Novice Name Tag ภายในสิบนาที ปึ๊บกลืนยาเข้าไปปึ๊บ เอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาเลยครับ รีบเลยครับสิบนาทีแต่จริงๆไม่ต้องรีบนะสิบนาทีเหลือแหละ ไม่น่าจะถึงห้านาทีด้วยซ้ำนะ ปึ๊บแล้วเราก็ไปตรง ด้านบนของพอนเทล่านะฮะ เข้าไปในปราสาทด้านบนนะครับ เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนนะ เข้าไปนะครับพอเข้าไปเนี่ย ให้นับนี่คือห้องที่หนึ่งนะครับ จากนั้น นี่คือห้องที่สอง แล้วก็ตรงเข้าไปอีก พอถึงห้องที่สามเนี่ยให้เราเลี้ยวขวาเลยครับ เข้าไปในวาร์ปทางด้านขวา นี่ครับจะเจอกับพยาบาลครับ โอ้ยอย่ายุ่งกับข้าเลยนะไปให้พ้นๆอ้าวทำไมอะครับ อืมจะทำให้ข้าตื่นกล้าดียังไง จะไปรู้เหรอฮะ โอ้ Novice name tag อ่าได้ครับเราได้ Novice อ้าว newly tag อะไรเนี่ยเหมือนกันนะ แล้วกลับไปหา อัศวินคนเดิม นะเหลือๆครับไม่ถึงสิบนาที เออ ตอนนี้ยังอยู่เลย งดเหล้างดเบียร์บ้างนะโยมหลวงพ่อ เป็นไรมากกว่าวะ ครับขับเข้ามา คุยกับคนเดิมครับเปิบฮ่าฮ่า เปิบ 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 อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเคครับได้มาแล้วนะครับสกิล Trick Dead แกล้งทำเป็นตายเพื่อหลบหลีก จากศัตรูรอบด้านเมื่อกดใช้อีกครั้งจะเป็นการยกเลิกและมีโอกาสที่จะถูกยกเลิกเมื่อโดนโจมตี ปึ๊บนะครับ กดอีกครั้งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองไปสู้กับ monster ดูนะ ครับตอนนี้เราจะมาลอง ใช้ skill นะครับผมเก็บไว้ที่ เอฟ สี่ เนี่ยค่อยกด เอฟ สี่ ตอนตีเสร็จนะ เราจะมาลองล็อกเกอร์กันเลยครับ ปุ๊บ โอเคครับมันไม่สนใจเรา แล้วตีฟรีฮะ โอเคนี่ ใช้ หลอกตีฟรีฮะ โอเค ครับและนี่คือสกิล Play Dead หรือ Trick Dead นะ และสำหรับข้อเสียของสกิล Play Dead หรือ Trick Dead เนี่ยนะครับก็คือว่า ถ้าเกิด เราเปลี่ยนอาชีพ ไม่ได้เป็น Novice แล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้มันได้อีกนะฮะ เนี่ยฮะ อันนี้คือข้อเสียของมัน แต่ว่าข้อดีก็คือ สนุกอยู่กับมันนะ ยามที่เรามีมัน ก็ใช้มันให้สนุกแล้วกันนะครับอย่าไปคิดอะไรมาก สวัสดีครับ